กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการบ้านคอนโด 360 องศา เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะแปลกใจกันใช่ไหมล่ะคะว่า เอ๊ะวันนี้เราจะมารีวิวสนามกอล์ฟกันหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมเรายังคงรีวิวโครงการบ้านและคอนโดมิเนียมเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่พิเศษคือโครงการนี้ค่ะ เป็นโครงการบ้านที่อยู่ในสนามกอล์ฟค่ะ ซึ่งก็คือโครงการ NC on Green Charm Classic จากบริษัท NC Housing จำกัดมหาชนค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ แน่นอนเลยก็คือเป็นโครงการที่ตั้งอยู่ในสนามกอล์ฟซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถมาตีกอล์ฟมาออกกำลังกายได้อย่างสะดวกสบายเลย ที่ตั้งโครงการนะคะ ก็รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสิงห์แพทย์ลำลูกกา ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์และอื่นๆ อีกมากมาย และดีไซน์ของตัวบ้านค่ะ เขายังตอบโจทย์กับการอยู่อาศัยของทุกช่วงวัยอีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ที่ 5.45 ล้านบาทถึง 44.9 ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างและพื้นที่ส่วนกลางกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คฤหาสน์เพียงหลังเดียวของโครงการนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งความพิเศษของหลังนี้ก็คือสามารถมองเห็นวิวสนามกอล์ฟแบบพาโนรามาค่ะ โดยขนาดที่ดินของหลังนี้จะอยู่ที่ 360 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 724 ตารางเมตร สามารถจอดรถได้ทั้งหมด 4 คันค่ะ ฟังก์ชันของบ้านนะคะ ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ มีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในตัวค่ะ โดยสระว่ายน้ำนะคะจะมีขนาด 4 คูณ 6 เมตร ลึก 1.2 เมตร พร้อมอ่างจากุชชี่ และทางโครงการนะคะเขามีการติดตั้ง EV Charger ให้กับบ้านทุกหลังด้วย เพื่อรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะคะ โดยราคาของคฤหาสน์หลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 44.9 ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในตัวบ้านเป็นยังไงกันบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ
เข้ามาในบ้านจะพบกับโถงขนาดใหญ่ ซึ่งมีไว้สำหรับรับแขก มี powder room 1 ห้อง ด้านซ้ายมือเป็นห้องนอนชั้นล่าง รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ โดยมีห้องน้ำในตัว1ห้อง ถัดไปด้านในสามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่น หรือตามไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของลูกบ้านได้เลย เพราะมีพื้นที่กว้างขวางมาก ทั้งยังเชื่อมต่อไปยังหลังบ้านที่เป็น terrace สนามหญ้าและสระว่ายน้ำ รวมถึงห้องครัว ลานซักล้าง และห้องนอนแม่บ้าน ชั้นบนมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง ห้องแรกอยู่บริเวณหน้าบ้าน มีห้องน้ำในตัวและ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ มีประตูเชื่อมออกไปรับลม หรือนั่งเล่นตรงระเบียงได้ ห้องที่ 2 จะอยู่ทางหลังบ้าน มีห้องน้ำในตัวและ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ มีประตูเชื่อมต่อไปยังห้องเล็ก ที่สามารถปรับเป็นห้องต่างๆ ได้ตามไลฟ์สไตล์ พร้อมชมทัศนียภาพของสนามกอล์ฟ ห้องนี้จะมีขนาดเล็กกว่าห้องอื่นๆ ใช้สำหรับรองรับแขก มีห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่หนึ่งห้อง ที่ลูกบ้านสามารถทำเป็นห้องพระหรือห้องทำงานได้ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการ มีทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ โดยค่าส่วนกลางอยู่ที่ 35 บาทต่อตารางวา และพิเศษสุดสำหรับลูกบ้าน ได้รับบัตรตีกอล์ฟฟรี 1 ปี
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับโครงการ NC on Green Charm Classic จากบริษัท NC Housing จำกัดมหาชน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเยี่ยมชมโครงการผ่านทางเว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และครั้งหน้ารายการบ้านคอนโด 360 องศา จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย